ทางมุ่งตรงไปยังเมืองพาราณสี
ครับมาต่อกันเลยนะครับ ต่อกันเลย
เสกมะม่วงขายเรื่อยไป
มันลุ้นกันเลยครับในรุ่นต่อไปคือรุ่นอะไรเนาะ
จนถึงเมืองพาราณสี เมื่อถึงแล้วก็หากินด้วยการเสกมะม่วง จนกระทั่งมีเงินทองมากมาย สุขสบายกว่าอยู่ชายแดน
ครับ
ครั้งหนึ่ง นายอุทยานซื้อมะม่วงของเขา แล้วนำไปถวายพระราชา พระราชาเสวยแล้วทรงพอพระทัย ในสีและรสชาติของมะม่วง จึงตรัสถามนายอุทยานว่า ได้มะม่วงมาจากไหน พระพุทธเจ้าข้ามะม่วงนอกฤดูนี้ข้าพระพุทธเจ้าซื้อมาจาก มานพคนหนึ่ง เขานำมาขายที่ตลาดเป็นประจำพะยะค่ะ เมื่อทรงทราบ
ด้านหลังเขาเอา
จึงทรงรับสั่งให้นายอุทยานนำมะม่วงที่มานพ
เหมือนแกนไม้เหมือนไม้นะครับเอารอง
นำมาขาย เข้ามาถวายเป็นประจำในที่สุดก็ทรงรับสั่งให้มานพเข้าเฝ้า
เนาะ เพื่อที่เขาหุ้มพลาสติกเนาะ ไม่ให้พระ มันเคลื่อน
และทรงชักชวนให้เขา
แล้วก็น่าจะมีอะไรเนี่ยน่าจะเป็นแบบ
เข้ามาพักอยู่ในวังด้วย เขาก็รับสนองพระราชประสงค์ด้วยความยินดี
เป็น
และสามารถไปหามะม่วงนอกฤดูมาถวายพระราชา
ขมิ้นเป็นไอ้ ผง ว่านผงอะไรหรือเปล่า
และพระราชวงศ์พร้อมทั้งข้าราชบริพารได้เนือง
น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า ขี้ผึ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ๆลาภสักการะ และสมบัติของเขาจึงเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่ง
ครับเขาเอาไว้ด้านหลังเนาะ ข้างหลังพระจะมี
พระราชาทรงมีรับสั่งให้เขาเข้าเฝ้า
เป็นคล้ายๆเหมือนกระตุด
แล้วตรัสถามด้วยความสงสัย
ลูกปืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เจ้าสามารถหามะม่วง
ผมก็มองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะ
ที่รสดีสีสวยเห็นปานนี้ มาให้ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูกาล
อันนี้ก็เนาะเอามาให้ดูอีกหนึ่งรุ่น
พวกนาคพวกครุฑหรือว่าพวกเทวดาให้เจ้ามาหรือ
เป็นพระ อะไรอยู่จังหวัดอะไร
หรือว่ามีมาได้ด้วยกำลังมนต์
สร้างปีพศอะไรเนาะ
เขาไม่อาจอำพรางได้
เป็นพระจริงหรือพระเก๊เนาะ
จึงกราบทูลไปตามความเป็นจริง
เพื่อนๆคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ข้าพระองค์รู้มนต์เสกมะม่วงได้ มะม่วงนี้ มีมาได้ด้วยกำลังมนต์พะยะค่ะ
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนใดเนาะตอบถูกและโดนใจผมเนาะ
ถ้าเช่นนั้น เจ้าสามารถแสดงมนต์ให้เราดูเป็นขวัญตาได้ไหม
ผมจะเป็นคนคัดสรรเองเลยเนาะ ถ้าตอบถูกหรือโดนใจผมเนาะ
เมื่อเขาทูลรับว่าได้แล้ว
เดี๋ยวผมจะทักไปทางข้อความนะ
พระราชาจึงนัดเขาให้แสดงที่ พระราชอุทยาน และทรงรับสั่งให้พระราชวงศ์
คุณอาจจะได้เงินเติมเน็ตเนาะ
และข้าราชบริพารตลอดถึงประชาชน
เอาไว้โทรเอาไว้เล่นเกมได้เนาะ
ไปพร้อมกันตามนัด เพื่อดูเขาเสกมะม่วง วันรุ่งขึ้น
เอาไว้เติมเน็ตก็ได้
ผู้คนต่างพากันไปที่พระราชอุทยาน
อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ว่าก็เอามาแจกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ
เพื่อดูความอัศจรรย์จนเต็มพื้นที่
อาจจะไม่ถึงหลัก
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว
หมื่นหลักแสนหลักล้านเนาะ
พระราชาจึงให้เขาแสดงการเสกมะม่วง
อาจจะเป็นแค่หลัก
เขาก็เริ่มพิธีตามที่ร่ำเรียนมา
ร้อยหลัก พันเนาะ
ไม่นานนัก
แต่ว่าก็อยากแจก
ทุกคนก็ตกตะลึง
ให้คนสำหรับไม่มีเนาะ
เพราะมะม่วงหลายต้นที่เขาประพรมน้ำมนต์
สำหรับที่ตอบถูกและไม่มีจริงๆ
ได้ออกช่อออกผล
เข้าใจว่าความจนมัน
ค่อยๆโตขึ้นจนสุก และก็หล่นลงมาเกลื่อนกลาด
คนไม่มีมันคือไม่มีจริงๆอ่ะ
ทุกคนปรบมือชัยโยโห่ร้องด้วยความยินดี
น้ำตาแทบไหล
และตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์
ไปหาทางไหนก็ไม่มี
พระราชาได้พระราชทานรางวัลแก่เขามากมาย
งานก็ไม่มีจะทำ
และตรัสถามว่า
แล้วมาเป็นโควิดอีกเนาะ
มนต์นี้เป็นมนต์วิเศษอัศจรรย์จริงๆ
ทำอะไรก็ลำบากจะกินก็ลำบาก
เจ้าไปร่ำเรียนมาจากที่ไหนหรือ
ก็เลยว่า
ใครเป็นอาจารย์ของเจ้า
มา ใช้วิธีเนาะ
เขาคิดว่าถ้าบอกความจริงไปว่าเรียนมาจากคนจัณฑาล
ผมก็มาใช้วิธีแบบเอาพระมา
ก็เป็นเรื่องที่น่าละอาย
อาจจะเป็นของเพื่อนๆเป็นของคนที่รู้จักเป็นของพี่
และจะทำให้มนต์ด้อยค่าลงไป
ก็มา
จึงกราบบังคมทูลเท็จไปว่า
ถ่ายลง ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ตอบเนาะ
มนต์นี้ข้าพระพุทธเจ้าเรียนมาจากอาจารย์ทิสาปาโมก
ถ้าตอบถูกหรือโดนใจอย่างไงเนาะ เดี๋ยวจะทักไปทางข้อความนะครับ
แห่งเมืองตักกศิลา พระพุทธเจ้าข้า
เดี๋ยว
พร้อมกับคำกราบบังคมทูลนั่นเอง
ทักไปทางข้อความแล้วผมจะขอหมายเลขบัญชีเองเนาะเดี๋ยวผมจะเป็นคนโอนเองเลยเนาะ
มนต์นั้นก็ได้อันตรธานไปทันที
โอนเป็นเงินสดถ้าไม่งั้นก็
โดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะข้าที่ลบหลู่อาจารย์
อาจจะเป็น
และไม่เชื่อคำเตือนอาจารย์ที่กำชับไว้แต่แรกว่า
บัตรเติมเงินนะเนาะ
มิให้ปกปิดคนสอน
อาจจะไม่งั้นก็อาจจะเติมเงิน
พระราชาสมนัตพระทัยยิ่งนัก
เบอร์โทรศัพท์ให้เลยเนาะ ง่ายๆไม่ยาก
ที่เขาได้เรียนวิชานี้มาจากอาจารย์ชั้นสูง เมื่อทุกอย่างผ่านไปแล้ว จึงเสด็จกลับ
โอเคก็ประมาณนี้รุ่นนี้เนาะเอามาให้ชมเฉยๆ
วันรุ่งขึ้น
สำหรับ
รับสั่งให้เขาเสกมะม่วงให้เสวยเช่นเคย
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ
แต่คราวนี้
ที่เป็น FC เนาะ
เขาพยายามเท่าไรก็ไม่เป็นผล
ที่กดติดตามอยู่ก็
ในที่สุด ก็รู้ตัวว่ามนต์เสื่อมเสียแล้ว
เผื่อตอบถูกเนาะเผื่อตอบโดนใจผมเนาะ
ก็ได้แต่เสียใจ และโกรธตัวเองที่ไม่ควรกราบทูลเท็จเลย
จะได้มีเงินเนาะจะได้มี เงินเติมเน็ต
จึงเข้าเฝ้า
ซื้อบัตรเติมเงินหรือเอาไว้แบบ
และทูลเล่าความจริงทั้งหมดให้ทรงทราบ
อาจจะเป็นเงินสด เอาไว้ซื้อของที่จำเป็นเนาะ
พระราชาทรงรู้สึกไม่พอพระทัยที่เขาบังอาจทูลเท็จ จึงทรงรับสั่งให้ริบสมบัติเขาทั้งหมดเข้าพระคลังหลวง
อาจจะไม่อะไรมากมายเนาะแต่ว่าก็แบบเป็นน้ำใจอะเนาะ
แต่ ยังทรงเสียดายวิชานี้อยู่
เข้าใจว่าคนบางคน
จึงตรัสบังคับเขาว่า
คนบาท2 บาท5บาท10 บาท20 บาท50 บาทยังไม่มีบางคน
เจ้าเป็นคนชั่ว จึงมองไม่เห็นคุณค่ารัตนะเห็นปานนี้
มันหายากลำบากจริง คนไม่มีก็คือไม่มีเข้าใจนะครับ
เมื่อได้มาแล้วยังรักษาไว้ไม่ได้
โอเคก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เนาะ
ชาติตระกูลของอาจารย์ จะทำอะไรได้เมื่อเจ้าลบหลู่ดูหมิ่นอาจารย์เช่นนี้
โอเค ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเนาะ
เจ้าจงกลับไปขอโทษอาจารย์เสีย
เวลาผมเอาพระมาลงให้เนาะ
แล้วขอเรียนมนต์ใหม่ เมื่อเจ้าได้มนต์คืนแล้วค่อยกลับมาอยู่ที่นี่
มาลงให้ดู จะได้เห็นเนาะ
หากไม่ได้ก็อย่ากลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีก
ขึ้นเนาะ เพื่อจะได้แบบ
เขากลายเป็นคนยากไร้
ตอบหรืออะไรเงี้ยศึกษามา
ได้รับความลำบาก
หรือบางคนอาจจะรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องอะไรเงี้ยเนาะอาจจะตอบถูกอาจจะรู้ว่า
ตอนแรกไม่ได้คิดจะไปหาอาจารย์ด้วยทิฏฐิมานะว่าคงไม่อดตายแน่
อยู่จังหวัดอะไรปีอะไรพ.ศ.อะไรเนาะ
แต่เพราะทนความลำบาก
คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างเนาะ
ต้องทำงานหนักและไม่พอกิน
เดี๋ยวผมแจกเองเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไปเองเนาะ
จึงลดทิฏฐิมานะ
เดี๋ยวผมจะ
คิดถึงอาจารย์
ทักไปทาง
อยากไปขอเรียนมนต์จากอาจารย์
ข้อความเลยเนาะคอมเมนต์เนาะ
จึงระหกระเหินไปหาอาจารย์ที่หมู่บ้านนั้น
ยังไงเดี๋ยวผมจะแจกเอง ไม่ต้องกลัวนะผมพูดจริงทำจริงนะครับ
อาจารย์เห็นเขาเดินมาแต่ไกลก็บอกภรรยาว่า
โอเคก็ประมาณนี้บ๊ายบาย
ดูเถิดแม่